ผมอยู่ตลาดนัดจตุจักรในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในสุวรรณปัตตภีนี้ นะฮะด้านหลังผมวันนี้ผมจะมาแนว ชีวิตสัตว์โลก <laughs> มาดูกันนะผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักร 2 เมืองมีน นะ มาดูการปกติเราจะไปจตุจักรกันไงตรงหลักๆมันอะนะแต่วันนี้ผมจะมาที่ตรงนี้นั่นเองมาตามผมมา ฮัลโหล พระเจ้า ระบบ surround เราสุดยอด ระบบ surround เราได้ยินเสียงชัดเจน สารพัดสัตว์ แต่วันนี้ผมจะมาที่ร้านพี่ผมเอง เมืองมีน Exotic ตำนานเม่นแคระแห่งเมืองไทยเราผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยในใจผมกับพี่เด่นธวัชชัยบรรลือวงศ์ตามผมมา เฮ้ยวันนี้พี่นาเขาอยู่พี่นาสวัสดีครับพี่เด่นสวัสดีครับ ขออนุญาตติดไมค์ให้พี่นาหน่อย ขออนุญาตครับ
ครับผม
ครับ พี่นาวันนี้ตัวเล็กไม่มา
ตัวเล็กไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อพี่นา คือเราเปิดทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
เราเปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์
พูดถึงวันอาทิตย์
สัปดาห์ละ5 วัน
สัปดาห์5 วัน
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน นี่พี่นา โอ้ยขนลุกอ่ะ คือมันสารพัดสัตว์เลยอาหารอะไรพี่นา present ร้านหน่อยดีกว่า
ค่ะก็
ถามจริงพี่เด่นเขาคุยไม่ค่อยเก่งนะเขาเลยโยนให้พี่นา
ใช่ค่ะ ก็
เอาด้านหน้าเลยพี่นะครับ
เหมือนจะเป็นแม่ค้านะคะแต่เริ่มมาจากเป็นผู้เลี้ยงนะคะผู้เลี้ยงแล้วมาเป็นผู้ค้านะคะดังนั้นอะอะไรที่มาจากผู้เลี้ยงอะ มันจะเข้าใจได้ง่ายส่งต่อได้ดีกว่าที่เรารับมาแล้วขายไปนะคะ ถามว่ารับมาไหมบางชนิดก็รับหรือบางชนิดที่ทำไม่ทันเราก็รับนะคะรับมาปรับตัวรับมาฝึกนิสัย
มาปรับสภาพอารมณ์เขาเรียกปรับระดับเลเวลให้เชื่อง
ใช่ค่ะคือให้น่ารักอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือจับได้เล่นได้แต่น้องค่อนข้างจะรวดเร็วค่ะ
แต่วันเนี้ยเนื่องจากมันมีลิขสิทธิ์เรื่องการซื้อขายอยู่วันนี้ผมจะ ไม่พูดเรื่องซื้อขายแล้วกัน
ค่ะ
มาให้ พี่นาเรา present น้องๆแต่ละชนิดให้เราได้รู้จักกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่นาอยู่ที่โครงการ
โครงการ4ค่ะ
4แผงที่
แผงที่016
016นะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ตัวอะไรอุ้ย
อันนี้ Sugar Glider ค่ะ
ดูครับโอ้พี่นา
ค่ะ
ขึ้นกล้องมากเลยรู้ตัวไหม
อันนี้เป็นเด็กๆของที่บ้านนะคะอย่างที่เห็นเลยอุ้มแล้วก็จะไม่กัดนะคะอาจจะมีบ่นบ้างอะไรบ้างนะคะแต่
พี่นาครับตัวมันไซส์เท่านี้จริงเหรอ
มันโตนะคะเนี่ยค่ะน้องก็จะอันนี้เป็น pied ค่ะอันนี้ก็ของที่บ้านค่ะเป็น ringtail ค่ะหางวงแหวน
โอ้
ค่ะ
น่ารักมาก
ค่ะก็เห็นนะไม่บ่นไม่ตบเลยมันอยู่ที่ การ เข้าถึงเขาก่อนส่งต่อนะคะ
อ๋อ
ก็คือเราต้องฝึกน้องให้น้องน่ารักจะได้มีหาบ้านใหม่ได้ง่ายนะคะ
แล้วคนเลี้ยงจะได้ happy ด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะเล่น
เฮ้ยดีจังร้านถามจริงร้านอื่นคิดแบบนี้มั้งเหมือนนะ
เขาอาจจะคิดแบบนี้นะคะแต่ว่าอาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ความสามารถและความอดทนค่ะ
อาจจะ แต่ไม่รู้แต่ CHANAVEE การันตีร้านเนี่ยนะอุ้ยอะไรอ่ะจับตัวเอ้าตอนแรกผมนึกว่ามันมีแต่สวน
ค่ะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่คือ This is a dormouse ใช่ไหมพี่
Yes
มันไม่หลุดเหรอ
ไม่นะคะเนี่ยน้องก็จับได้นะคะพี่ก็จับได้ทุกตัวลูกค้าก็เล่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เฮ้ย เหมือนกับพี่นา ปรับนิสัยมันแล้วเพราะปกติเนี่ยถ้าปล่อยเงี้ยปุ๊บหายเลย
หายด้วยแล้วกัดด้วยค่ะ
กัดด้วยแต่พี่นาเปิดก็ไม่ได้วิ่งไปไหนเลย
งับค่ะ ค่ะก็คือเราทำประจำทุกวันค่ะถามว่ามีหลายอย่างทำได้ยังไงก็ต้อง
อุบได้ไหมไม่บอกถ้าใจนี่ซื้อจากที่เนี่ยไม่ได้ซื้อสิมารับน้องจากที่เนี่ยชัวร์สุด
ไม่บอก ใช่ค่ะ
โอ้
ค่ะน้องจับได้หมดทุกคนเลยเนี่ยค่ะ
ไม่หลุด คือปกติ dormouse ครับผมเท่าที่ผมรู้มานะเขาออกมาเงี้ยปุ๊บหายเลย
วิ่งเตลิดเลยค่ะ
นี่ น่ารักน้องเชื่องอ่ะ
ใช่ค่ะน้องน่ารัก้ค่ะ
โอ ยเลิศอ่ะ
น่ารัก
แล้วข้างล่างเนี่ยพี่นาข้างล่างนี่คืออะไรพี่นา
ตัวนี้เป็นอันนี้เป็น แฮมสเตอร์เป็นขนแกะ
แฮมสเตอร์ขนแกะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเรียกขนแกะพี่นา
ขนเขาจะหยิกค่ะ
อ๋อนี่ไง
เป็นแคมเบลค่ะแคมเบล
แคมเบลแคมเบลคือชื่อพันธุ์มันเหรอหรืออ๋อ
ใช่ค่ะเป็นแคมเบลเป็นที่รู้กันว่าแคมเบลกัดนะคะ
แต่พี่นาก็ปรับนิสัยมาแล้ว
เดี๋ยวจะจับให้ดูอ้วนมาหาแม่เลย มาหาแม่
พี่นานี่ น่าเปิดโรงเรียนสอนพฤติกรรมอ่ะ
อ้วนหนีไปไหน
ปรับพฤติกรรมน้อนอ่ะ
ไปไหนอ่ะหนีไปไหนละ
กลัวอยู่นี่ นี่อยู่ตรงแบบนี้
หนีแม่ทำไมมานี่เลยมานี่เลย
ตกใจน้องตกใจเสียงผม
ไม่ค่ะเพราะปกติแย่มือไปเนี่ยเขาจะกัดติดเลยค่ะ
ก็จะกลับเลยใช่ไหม
โอ้โหแคมเบลเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการงับเลยค่ะ
แต่ ผมจะเบาเสียงหน่อยแล้วกัน
นี่ค่ะก็คือ
โอ้
เล่นได้ไม่กัดค่ะ
ขนแกะ
ไม่กัดแน่นอนนะคะ
อยากรับน้องน่ารักน่ารักมาเมืองมีน Exotic
ค่ะปรับเซียนเลยค่ะร้านเนี้ย
คือปรับพฤติกรรมให้เราแล้วข้างล่างอ่ะพี่นา
ข้างล่างเป็นอ้นใหญ่ค่ะ
อ้น
ค่ะ
บางคนอาจจะจำผิดระหว่างอ้นกับ
ตุ่น
ตุ่น
ค่ะ
มันต่างกันยังไงพี่นา
อ้นใหญ่เนี่ย ตุ่นมันจะหน้าแหลมๆนะคะอ้นใหญ่
ตุ่นจะหน้าแหลม
มันมีอ้นใหญ่กับอ้นเล็ก
แต่ของพี่นานี่คือ
อ้นใหญ่ไม่ติดพรบค่ะ
ไม่ติดพรบนะ
ใหญ่สุดได้7 กิโลกรัม
7 กิโลแล้วไซส์ของพี่นาที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันกี่โล
ประมาณ1 กิโลค่ะ
แต่ดูน้องแล้วสงบ
ค่ะก็เล่นได้อุ้มได้ปกติค่ะ
เชื่องเนาะ อ๋อ เฮ้ย สุดยอดว่ะอ่ะอันนี้
อันนี้ก็ธรรมดาค่ะเป็นแฮมสเตอร์ธรรมดาเป็นใจแอนค่ะเป็นใจแอน
พันธุ์ basic มันใช่ไหมครับ นี่โอ้ยน่ารัก
ธรรมดาค่ะ
ผมอยู่เมืองมีน Exotic นะ ตลาดนัดจตุจักร 2เมืองมีนเอาไปดูข้างในกันพี่นา
ค่ะแล้ว ก็มีกิ้งก่า <coughs> นะคะกิ้งก่าอย่างเงี้ย
ไม่วิ่งเหรอ
ไซส์นี้ไซส์นี้ไม่วิ่งค่ะ
ชื่อจริงๆมันชื่ออะไรครับ
Bearded dragon ค่ะ
Bearded Dragon
ค่ะ
กิ้งก่าน้อย
ไซส์นี้ถ้าวิ่งก็ปล่อยเขาพอเขาหยุดวิ่งแล้วค่อยไปหยิบมาอย่าควด
โอ้โห เอาอย่ากวดมัน
อย่าทำอย่างนั้นค่ะ
อ๋อคือปล่อยมันหยุดแล้วค่อยเข้าไปจับน้องดีๆ
ใช่ค่ะ
พี่นามันเหมือนนายแบบเลยมันเหมือนแบบตั้งใจหยุดให้เราถ่ายมันอะ
ค่ะ
น้องน่ารักมากอะ
ก็ ถูกจับทุกตัวเลย
อ๋อคือพี่นากับพี่เด่นเล่นกันจนมันเชื่องแล้ว
จับทุกตัว ก็จับทุกตัวจับประจำ
ดูดิมัน โอ้โห
จับทุกตัวค่ะ
เลิศน่ะ
ค่ะทุกตัวจะถูกจับหมดเลยแล้วก็จะมีทารันทูล่าค่ะ
สุดยอด มีทารันทูล่านั่นคือแมงมุมเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เอาดิเอาดิ
ค่ะ
สมาชิก
การเล่นทารันทูล่านะคะ ก็คืออย่าเอาไปจ่อพัดลม
อ๋อ
อย่าทำให้เขาโดนลมแรงนะคะ พอเขาจะไม่โดนลมแรงเขาก็จะจับได้นะคะค่อยๆป้อนเขาค่ะ ค่ะแค่นี้เอง
พระเจ้า
ง่ายมากค่ะง่ายมากค่ะ
โอ้ระยะประชิด ทารันทูล่าบนมือพี่นา
นี่เป็นเพศเมีย
น้องไม่ชอบลมนะครับ
น้องไม่ชอบลมค่ะเวลาเล่นต้องให้อากาศนิ่งที่สุด ไม่งั้นเขาจะเตะขน เขาจะดีดขนเราจะคันนะคะ
อ๋อ อ๋อ
โอกาสถูกกัดน้อยมากค่ะ
โอ้ พี่นา
ถ้าแพ้ก็เท่ากับตะขาบแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยมีใครโดนทารันทูล่ากัดนะคะ
ถ้าโดนกัดคือถือว่าสวย
ถือว่าน่าจะเล่นแรงหรือทำให้น้อง
<laughs> ตกใจ
กังวลใจค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่นาสุดยอด
เพราะรังน้องเนี่ยก็คือปีหนึ่งถึงจะเปลี่ยนทีหรือไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะห้ามเปลี่ยนเขาบ่อยๆเขาไม่ชอบนะคะ
อ๋อ
ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะเขาจะมีความสุขมากอยู่อย่างนี้
ดีสีสัตว์ทารันทูล่าเมืองมีน Exotic
ใช่ค่ะเขาจะมีความสุขมาก
โอ้โห
อย่าไปเปลี่ยนบ้านให้เขาเขาชอบบ้านหลังเดิม
อ๋อชอบอยู่แบบนั้นนาน
เป็นปี2 ปีอยู่ได้เลยค่ะ
ๆผมถามนี้หน่อยพี่นามีอะไรมั่งครับเนี่ย
ก็ทั่วไปค่ะ basic เหมือนร้านขายสัตว์เลี้ยงทั่วไปก็มีสัตว์ก็มีอาหารควบคู่กันไป one stop service มาแล้ว
อ๋อ
ก็สามารถได้น้องได้อาหารน้องคำแนะนำกลับไป
อ๋อมีทั้งขี้กบหญ้าอัลฟาฟานี่คืออาหารน้ำเต่าเหรอครับ
ซูคาต้าค่ะ
เฮ้ย Healthy Growth High Fiber Probiotic ของน้องซูพาต้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ๋งอ่ะ เอาตรงฝั่งนี้บ้างดีกว่าพี่นาอุ้ย พี่นาครับ
ก็มาที่
มาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาตามพี่นามาก่อนดีกว่า
เจอบิวเลย นี่ก็เป็นเด็กๆของที่บ้าน
น้องเจอบิวสีเทาว่า
ใช่ค่ะน้องจะน่ารัก
ยังมีอยู่นะครับเจอบิว
ยัง มีอยู่ค่ะ
โอ้ยเฮ้ย
เป็นเจอบิวนี่เป็นแคระสี normal
โอ้ยน้องเม่นแคะ
ค่ะ
อันไม่ใช่เม่นที่มันติดพรบไม่ใช่นะคนละพันกันอันนี้คือเม่นแคระ
ค่ะ
African Pygmy Hedgehog
ใช่ค่ะแล้วก็มาที่ เตกูค่ะ
เรียกว่าตัวอะไรนะครับพี่
เตกูค่ะ black and white เตกูจะมีหลายสีนะคะมี red มี black and white นะคะ อันนี้เป็น black and white ค่ะ
โอ้โห
จะใหญ่ค่ะนิสัยดีน่ารักถ้าเกิดว่า ตัวผู้น่ะแก้มจะใหญ่ แก้มจะออกสวยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไปเรื่อยๆเราตามพี่นาไปเรื่อยๆดีกว่ามีอะไรอีกข้างนอกมีอีกครับมาตามมาสมาชิก
ค่ะ ข้างนอกก็ เรื่อยๆค่ะเป็นพวกนกสวยงามนะคะ
อันนี้นกอะไรครับเนี่ย
นก sun conure ค่ะ
อ๋อ sun conure แล้วข้างล่างอ่ะพี่นา
ค่ะก็จะ เลิฟเบิร์ดค่ะ
เลิฟเบิร์ด
ก็จะมี forpus มี forpus
อ๋อนี่ไง forpus
ค่ะก็จะมีเขียวฟ้าเหลืองนะคะสีก็จะประมาณนี้เลยนะคะอาจจะ
อ๋อ อ๋อ
มากกว่านี้ถ้ามันมีจำนวนเยอะสีมันก็ลูกค้าก็จะมีมากกว่านี้
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดค่ะ
หนอนแว็กก็มีนะเดี๋ยวผมจะซื้อกลับไปให้กระรอกน้อยกอยใจผมทั้ง15หน่อ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดนะ
อันนี้เป็นใจแอนยุโรป
นี่ใจแอน
ก็จับได้ค่ะจับได้หมด
นี่
จับได้หมด
โอ้พี่นาใส่ใจรายละเอียดเพราะตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ
เนี่ยกลัวน้องร้อน
ใช่ค่ะ
โอ้พี่นานี่น่ารักอ่ะ
ก็ จับได้หมดค่ะทุกตัวเลยไม่ใช่ว่าโอ๊ยพี่รู้ว่าหยิบตัวไหนมันก็ไม่กัดพี่อะสิไม่จริงค่ะเพราะพี่หยิบทุกวันหยิบทุกตัวเลย
อ๋อ
ถ้าหยิบได้
ขออนุญาตนะครับ
เป็นไปไม่ได้ที่จะไปกัดคนอื่นนะคะ
มารับน้องเลยที่เมืองมีน Exotic มาเลย คือพี่นากับพี่เด่นเรานะครับเล่นกับน้องจนมันติดเชื่องไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะไปหาบ้านใหม่ได้ง่ายเป็นที่ละใช่อันนี้เป็น
อุ้ย มีเม่นแคอีก
ไซส์2 เดือน
albino น้อย โอ้ยอันนี้ก็เบียสเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เบียดเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โหพี่นาสุดยอดอุ้ย
อันนี้จะเรียก
อุ้ยอุ้ย
อันนี้เต่าญี่ปุ่น
เต่าญี่ปุ่นยังมี
มีค่ะเด็กๆที่นี่ชอบเลี้ยงเต่าญี่ปุ่นค่ะ
อย่าลืมนะครับหลักๆบางคนไปไม่ยอมให้มันโดนแดดไง
มันก็ตายใช่ค่ะมันต้องอาบแดด
ก็ตายสิครับพี่นาแนะนำหน่อยว่าการเลี้ยงเต่าเนี่ยเอาวิธีถูกๆเลยคือต้องโดนแดดเพราะอะไร
ต้องตากแดดน้ำต้องไม่ใช้น้ำคลอรีนนะคะน้ำคลอรีนมันจะกัดตาน้องน้องจะตาเจ็บแล้วก็ไม่ยอมทานอาหารแล้วก็ไม่สบายค่ะง่ายๆเลยคือห้ามน้ำคลอรีน
อ๋อ ครับผม แล้ววันหนึ่งต้องโดนแดดประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะแต่ว่าขอเป็นครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่งลม
อ๋อครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่งร่มจำคำพูดของพี่นานะครับใครเลี้ยงเต่าแล้วอยากให้น้องอยู่กับเราไปนานๆทำตามที่พี่นาบอก
ใช่ค่ะ
แต่ต่อไป
อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆค่ะเป็น
ไม่ใช่อนาคอนด้าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้บอลไพทอนค่ะ จับได้เลยค่ะกับใครก็จับได้ค่ะ
ผมมีกลิ่นกระรอกมันจะกัดผมแบบเนี้ย
ไม่กัดค่ะอันนี้คือข้อดีของบอลไพทอนไม่ว่าคุณจะจับอะไรมานะคะยกเว้นหนูเหยื่อ
อ๋อ
ค่ะเขาจะไม่กัดคุณถ้าคุณจับหนูเหยื่อเขาจะชาร์จเลยนะคะเพราะว่ากิ่งได้อุณหภูมิได้นะคะแต่เมื่อกัดแล้วเขาจะปล่อยเลือดมันไม่ได้
อ๋อ นี่
เลือดไม่ได้
เออ น้องน่ารักฮะ
น้องน่ารัก
ผมรู้สึกปลอดภัยนะพอพี่นาพูดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจับอะไรมาก็ได้ค่ะยกเว้น
น้องครับ คือ น้องไม่ใช่ตุ๊กตาใช่ไหมมันนิ่งเกินนะพี่นา
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ นี่คือบอลไพทอนก็จะนิ่งๆค่ะ
อ่ะ มองกล้องโลก
มองกล้อง
ชาวพระประแดงนะครับบางทีไปจตุจักรตรงจตุจักรหลักมันอยู่ตรงไหนนะผมลืมนะบางซื่อหมอชิดใช่ไหม
หมอชิด ใช่ค่ะ
เบื่อแล้วมาที่เมืองมีนเชื่อผมแล้วแวะร้านพี่นาเลย อันนี้ทำไงต่อครับพี่นาครับ
นี่ก็เก็บเหมือนเดิมค่ะจับขึ้นมาง่ายๆค่ะไม่มีอะไรค่ะ
พี่นาทำเหมือนง่ายอ่ะ
ง่ายถูกง่ายง่ายมาก
โอ้ยน่ารักจริงๆสารพัดเลยหนอนนกหนองยักษ์ก็มีเดี๋ยวผมจะซื้อไปให้กระรอกน้อยผมกิน
หนอนนก ค่ะ ค่ะก็ มีหนูแช่ลูกเจี๊ยบแช่นะคะมีค่ะ
มีหมดจิ้งหรีดเราก็มี
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ใช่ค่ะ
น่ารักมากอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห มี present ตรงไหนอีกพี่นา
ก็กระต่ายค่ะ
อ๋อน้องกระต่ายมาน้องกระต่ายต่อ
น้องกระต่าย ก็เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมนะคะใครก็เลี้ยงได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าน้องกินผักบุ้งเอาไปแล้วบางทีกลับมาไปซื้อที่อื่นนะคะแต่
อืม
มาถามเราว่าพี่คะกระต่ายมันตายเราถามว่าคุณซื้อที่ไหนเขาบอกว่าหนูไม่ได้ซื้อกับพี่บอกไม่เป็นไรเราคุยกันก่อนซื้อกับใครก็ได้แต่เมื่อเจอกันแล้วเราคุยกันก่อน
อืม
ให้อะไรน้องกินให้แตงโมกับผักบุ้ง คือน้องทานไม่ได้น้องทานได้แค่หญ้าอาหารสำเร็จรูปนะคะแครอทนะคะ
อืม อืม
คือคุณไปให้ผักบุ้งน่ะน้ำมันเยอะ
อืม
แตงโมมันหวานชื่นใจมันน้ำเยอะท้องเสียท้องอืด
น้องก็เดท
เรียบร้อยค่ะถ้าซื้อจากพี่พี่จะคุยก่อนเลยบางทีพี่กำหนดด้วยว่าเมื่อคุณรู้คนในบ้านคุณต้องรู้ด้วยนะคะ
อืม
เวลาคุณทิ้งเขาไปคนในบ้านเคี้ยวแตงกวาแหมชื่นใจฉันยื่นให้เธออีก2 วันเรียบร้อย
ไฟท้องเสีย
ท้องเสีย
ขึ้นสวรรค์เลย
ฉันกินถั่วฝักยาวเจ้าของไม่อยู่ปู่ย่าใจดีแบ่งให้น้องก็ตายค่ะ
เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราจะกินเฉพาะหญ้า
หญ้านะคะแล้วก็อาหารอัดเม็ดแครอท
กับ นี่ นี่อ่าน
ใช่ค่ะ
แครอท
ใช่ค่ะแครอท
เหมือนบัคบันนี่มันกินอ่ะกินแครอทอย่างนั้นนะถ้ามาชิก
ใช่ค่ะ
แล้วบางคนบอกว่าอุ้ยอยากเลี้ยงกระต่ายตัวเล็กไปแล้วไม่ซื้อไปแล้วก็ตายอ่ะตัวน้อยๆเลยพี่นามีคำแนะนำหน่อยไหม
ตัวน้อยๆดูกระต่ายที่อดนมดูฟันว่าน้องฟันขึ้นหรือยัง
อืม
อย่างแรกเลยฟันต้องขึ้นก่อนถ้ามีฟันแล้วโอกาสที่รอดชีวิตสูงให้อาหารผิดประเภทยังไงก็ตาย
อืม
ก็คือ2 อย่างอาหารกับอายุ
อืมเพราะฉะนั้นให้น้องฟันขึ้นก่อน
เรา ใช่ค่ะเนี่ยน้องฟันขึ้นก่อน
อ๋อ อ๋
มันอาจจะไม่เล็กไม่น่ารักไม่ถูกใจแต่ถามว่าวันข้างหน้าน่ะเขาไปมีชีวิตรอดกับคุณ ไม่ได้ไปตายจนคุณเสียใจแล้วคุณก็บอกว่าไม่เลี้ยงแล้วเพราะตายก็มันยังไม่อดนมไง
อืม ใช่
มันไม่มีฟันไง
อืมนี่เพราะฉะนั้นท่านจะได้ความรู้จากพี่นา เนี่ย
บางคนบอกตัวใหญ่ไม่ชอบชอบตัวเล็ก
อืมแต่มันไม่หย่านมอ่ะ
ป้อนนมไหวเหรอ
อ่า
ฮะพอคุณเบื่อแล้วเขาก็ไม่สบาย
อ่าใช่
ใช่
อืม
ไม่ต้องป้อนค่ะอะไรที่จำเป็นป้อนก็ป้อนอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องป้อนปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงไปก่อน
อืม
ใจเย็นๆ
ผมขออนุญาตสอบถามพี่นาครับร้านเราเลี้ยงสัตว์ถูกต้องหมดทุกอย่างหรือ
ถูกต้องไม่ติดพรบและไซเตส
ไม่ติดพรบอืมมี
ไม่มีสัตว์พรบค่ะ
แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์มีอะไร
ค่ะ
special ที่อยากผมอยากจะเห็นมี special ให้เราได้เห็นหน่อยไหมพี่
ตัวนี้ เป็นสัตว์คุ้มครองนะคะแต่ว่ามาจากฟาร์ม นะคะน้องพ่อแม่ถูกต้องนะคะน้องมีใบนะคะ
อันนี้คือตัว
สิงโตน้ำตาลค่ะ
อ๋อขออนุญาตจับหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยทำไมขนมันนุ่มมากอะอ๋อมันน้องนอนอยู่โอ้ย
น้อง เอา ดูหน้าน้องก่อน
ให้พี่นาจับ โอ้ย
ค่ะน้องเป็นเด็กนะคะน้องทานนมป้อนนมนะคะการเลี้ยงสิงโตก็
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะว่าน้องจะมีขนาดที่ใหญ่นะคะใครจะซื้อไปเลี้ยงเนี่ยก็ต้อง เช็คความพร้อมเรื่องพื้นที่เรื่องกรงนะคะเรื่องเพื่อนบ้านด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเออฉันอยู่คอนโดฉันจะเลี้ยงมันเป็นไปไม่ได้ระยะยาวเพราะน้องต้องโตนะคะ
อืม อืม อืม
น้อง
ศึกษาก่อน
ศึกษาก่อนค่ะ
ขออนุญาตให้เรียบร้อย
ค่ะ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูว่าเมื่อเขาโตเนี่ยคุณพร้อมจะดูแลเขาต่อไปไหม
อืม work มากเลยนะ โอ้ย ผมเหมือนผมมาเที่ยวสวนสัตว์อะพี่นาพี่นาฝากร้านของเราหน่อยพี่นาครับ
ค่ะกับเมืองมีน Exotic ค่ะเปิดบริการวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะปิด6 โมงเย็นของทุกวันไม่เคยหยุดไม่มีวันหยุดค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับถ้าอยากมาเช้า
เปิดตั้งแต่เสาร์อาทิตย์เปิด8 โมงเช้าวันธรรมดาเปิด10 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นค่ะ
มาได้เลยแล้วท่านจะเจอพบกับพี่นาและพี่เด่นเรานะครับตำนานเม่นแคระแห่งประเทศเราเลยผมถือว่าพี่เด่นนี่เบอร์หนึ่งจริงๆสำหรับผมนะในใจผมเลย
ค่ะ ค่ะ
แกวันนี้ขอบคุณพี่นามากๆพี่เด่นไหนไปไหนไม่รู้นะแต่น่าอยู่พี่นานั่นแหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับพี่นาที่เห็นผมเป็นน้องคนหนึ่งมาเป็นสิบสิบปีเรารู้จักกันมายาวนานจริงๆ
ได้ค่ะ ค่ะ
และในที่สุดวันนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมเยียนร้านพี่แล้วคราวหน้ามาอีกได้ไหมพี่นา
มาอีกได้ค่ะอยากพาไปตกปลา อยากพาไปตกปลานะคะอยากไปเย่อปลาไหมคะ
เอ้า ถ้า fishing อนุญาตเดี๋ยวผมจะไปบุกพูดตรงนะผมไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะ
100 โล150โลค่ะ
ผมยังไม่เคยเอางี้ว่าเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวผมไปกับพี่นาแล้วไปเจอเจ้าตัวเล็กไปด้วย
ค่ะ ค่ะตัวเล็กเป็นนักเยอะค่ะ
นะ หนักเยอะด้วยงั้นให้เป็นอาจารย์สอน
ค่ะ
ต้องเรียกผมว่าลุงหรืออาเนี่ย
เรียกอาก็ได้ค่ะ
เรียกอาดิ
ปลาหางปลาหลังปลาติดขี้ปลาติดปากน้องจะรู้โดยที่ปลายังไม่ต้องขึ้นมานะคะ
เดี๋ยว CHANAVEE ไปบุกแล้วท่านตามผมมายังไงขอบคุณมากอีกทีหนึ่งครับนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสมาชิกที่มอบกำลังใจกันวันนี้ทะลุแสนนะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาทำให้ผมเนี่ยไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้จบอยู่ที่นะครับเมืองมีน Exotic อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักร
2 มีนบุรี
2 มีนบุรี
ค่ะ
และท่านจะพบความสุขไม่เท่านั้นนะครับท่านจะได้ความรู้ที่ถูกต้องไปด้วยอีกเช่นกันกับพี่เด่นและพี่นานะครับฝากไว้ด้วยคราวหน้า CHANAVEE ภายไหนติดตามกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
เป็นครั้งแรกเลยที่จับสิงโตพูดตรงๆในชีวิต
ตื่นแล้วก็ต้องให้ฉี่ค่ะพอน้องตื่นแล้วเนี่ยก็ต้องให้ฉี่เวลาทานนมเนี่ยต้องให้ยืนนะคะ
อ๋อ
ต้องยืนทานคอขึ้นห้ามให้น้องนอนนะคะถ้านอนน้องจะสำลัก
อ๋อ
นมจะลงปอดนะคะ นี่คือกระตุ้นเวลาแม่เขาอ่ะแม่เขาก็จะใช้ ลิ้นเลียก้นเขาเพื่อให้เขา
อ๋อ ธรรมชาติเลยใช่ไหมอ้าว
ใช้ ให้เขาฉี่ ตื่นแล้วแม่ปลุกน้อง
ฟุกเลยวันนี้มาที่ได้จับสิงโตครั้งแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ แม่ปลุกน้อง
อุ้ยขนมันขนนุ่ม นุ่มสุดๆ
สิงโตก็จะมีหลายสีมีสีน้ำตาลมีสีขาวนะคะแล้วก็จะมีพันธุ์ผสมเป็นไลเกอร์นะคะสามารถเลี้ยงได้ค่ะเพราะว่ามีแหล่งเพาะพันธุ์อยู่มากมายในประเทศไทยนะคะถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
แต่ต้องขออนุญาตให้เรียบร้อยนะพี่นาเนาะ
ใช่ใช่ถ้าทุกอย่างซื้อจากฟาร์มยาฟาร์มเขา จัดการเรื่องรายละเอียดให้อยู่แล้วมันถูกต้องตั้งแต่พ่อแม่แล้วค่ะ
อืม
สู้สู้ สู้ บ๊ายบายกันบ๊ายบาย โอ้ ตื่นมาก็จะกินนมเลย